ดูสักทีนึง
มึงอยากเจอมึงอยากเจอกูใช่ไหมสัตว์
อินบราซิล
แม่งชนไม่โดน
กูรอมานานแล้ว กูรอมากูรอมานานแล้ว
มึงอยู่
รถคันเนี้ยรถคันเนี้ยกูรอมานานแล้ว แบบโอเคไป อย่า
เฮ้ยเกิดอะไรเกิดอะไร
แล้วต้องกลับเข้าไปอย่า
ไปแล้ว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 
ไม่ไม่ เย้ยถึงถึง
นอห้าวเด็กแม็กหัว ที่ดิบราซิลไอ้เหี้ย
ไอ้คู่
เอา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 
ไอ้สัส เฮ้ยเฮ้ย มาดิวะเออมาดิวะ
มึงเอาอีกแล้วเหรอมึงเอาอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวมึงเอาอีกแล้วมึงดูดิมึงสู้ไม่ได้มึงดูดิฮะมึงดูดิ โอ้มันสู้ไม่ได้ดิมันเอาแล้วอยู่เลย
อะไรมึงอะไรมึง กูไม่ได้เหี้ยอะไรกูใช้มอเตอร์ไซค์ธรรมดาแค่ติดไม่ตาย
ธรรมดาพ่อบินไอ้สัตว์
มึงยังจะกล้าพูดอีก
บินไปแบบนั้นมันเป็นธรรมดาพ่อมึงดิ
อี เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมอเตอร์ไซค์นี่ขับยากไอ้สัส
สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ มันก็โดนกูสอยไปนัดเดียวอ่ะจำจำได้เลยทำไมอ่ะ มันอยู่มัน
เฮ้ยมันชนอยู่มันชนอยู่
เอื้อเอื้อเจ็บขาเจ็บคอ
ไอ้สัตว์วิ่ง ต้องวิ่ง
เอามึงโดนอะไร
มันชนมันชนกูแล้วมันไปชนในนี้ล้ม
ก็มา เด็ก
อ้าวอ้าว
ตาย
เอา
ไอ้เหี้ยลูก
จบหมายกูไปสอยรถมันทิ้งก่อนมันไส้
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไหนแล้ววะอยู่ไหนแล้ววะ ไอ้เหี้ยแล้วมึงหายเลยสัส
ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว
เรียบร้อยตายแล้วมึงอะ
เอารถไปอยู่นู่นนะ
อุ้ยไอสัตว์รถระเบิดข้างๆไอ้เหี้ย
มานี่มามึงมานี่
มึงเข้ามามึงเข้ามา
มึงมานี่ มึงเสียดหมายรถมึงเหรอมึงจังเลี้ยวนะ ฮะ
ไปไหนรถไปดูอะไรเหี้ย เออแล้วเข้ามา
ไอ้เหี้ยนี่กูไอสัตว์ ไอ้เหี้ยแม่งล็อกเป้าไม่ได้ด้วยไอสัตว์
เข้ามา
ทำอะไรกูได้มึงอ่ะ
เออเฮ้ยมันล้มแล้วมันล้มแล้ว มันล้มแล้วมันล้มแล้ว
โอ้ยเหี้ย
ว้า
มันล้ม
ระเบิดรถมันระเบิดรถมัน
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยรถเชิญรถเชิญ
เฮ้ย เฮ้ยทันทันทัน
ไอ้เหี้ยมันเรียกรถกลับไอ้สัส
รอเหี้ยอะไรครับ แม่งชนไม่โดนนะ ไอ้สัส
กูรอมานานแล้ว กูรอมานานแล้ว
โอ้ย
รถคันเนี้ยรถคันเนี้ยกูรอมานานแล้วสัตว์ไปเคลมไปเหี้ย
อยู่อยู่แพ็คคู่ไอ้สัส
โอ้โห
อยู่แพ็คคู่
แม่งติดติดติดไอ้นั้นอยู่ เป็นเหี้ยอะไรกันเนี่ย
เอาไปจีกูจะหมดแล้ว
มาห้าวกับเด็กแม็กขอร้อง อาร์ พี จี มันจะหมดแล้วอะ
ฮะ
Hello,
ไปงัดต่อกูงัดต่อ
this is Morse Mutual Insurance. I'll do my best.
อันแน่อันแน่ เฮ้ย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 จอดก่อนจอดก่อน ระเบิด
เฮ้ยเฮียแม่งเรียกไม่ทันไอ้สัส ไอ้ตามตายแล้วมึงอะ หนีไปไหนมึง
ไอ้สัตว์เอ้ย
มึงก็
จนมา
เบา
ด้วย
ถอย
ไอ้สัส
อ่อนเหี้ยเด็กไดอะ
อ๋ออะไรเหี้ยไปไอ้สัส
เอ้าดูดูดิไอ้แบบสู้สู้ไม่ได้ถึงก็ปิด
โอ้อะไรวะ โอ้
รอแม่งเลยกู
อ่อนแอไว้
And now I know my heart is a ghost town.